วันนี้มาตักอาหารแทนคุณสราวุฒิสิริภาพ เดอะแก๊งปทุมธานีนะคะ เด็กๆรู้จัก รู้จักการให้ตั้งแต่เด็กๆ คุณจะเป็นคนที่มีคุณภาพที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยนะคะ เดอะแก๊งปทุมธานี ขอบคุณมากๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดูว่าแม่ผอนี่ค่ะ ก็กินกินพะแนงไก่ ของเดอะแก๊งปทุมธานีนะคะ กินพะแนงไก่ อร่อยนะคะนี่ เออทำไมไม่มีผักอะไรใส่ไปให้เด็กเลย ผักแพงค่ะ ผักแพงก็กินไก่ไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อร่อย อร่อยขนาดไหนเนี่ย กินจะหมดจานแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ทีนี้ที่เป็นคนอีสาน ก็มีข้าวในกระติบนี่ข้าวหางค่ะ ข้าวหางนะคะ ที่อธิบายให้ฟังว่าข้าวหางนั้นเป็น โอท็อปของจังหวัดสกลนคร โดยเฉพาะอำเภอวาริชภูมิเนี่ยนะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวคุณภาพ ราคาต่ำสุดก็กิโลละเจ็ดสิบบาท สูงสุดก็ร้อยกว่าบาทนะคะ ก็เอามาเป็นกับแกล้ม <laughs> เอามาแกล้ม แกล้มข้าวเจ้า อร่อยมากเลยทีเดียว ใครบอกว่าอาหารกลางวันเด็กไม่อร่อยค่ะ อร่อยมาก แม่ผอ.ก็เลย ขอมาถ้วยหนึ่งอะค่ะ ขอมาถ้วยหนึ่ง ก็จะแบ่งให้หลายคนกิน ก็เลยเอาช้อนกลางมานะคะ ตักจากช้อนกลางมาอย่างเงี้ย แล้วก็เทลงอย่างเงี้ย เทลงข้าวสวยร้อนๆ ดูสิคะ เหงื่อออกริมตาอย่างเงี้ย อร่อย อืม เมื่อมันไม่เยอะ มันก็ไม่เยอะแยะ เมื่อมันไม่เยอะแยะ มันก็เป็นสายใยผูกพันนะคะ อาหารกลางวันค่ะ